สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 4 มีนาคมเนาะเดี๋ยวฟังวิเคราะห์คร่าวๆนะครับเมื่อเช้าต้องขออภัยเนาะ07 เสียดายมากเลย 6067 ไม่น่ารอดนะพูดถึงอะ โอเคครับแต่ 6 ยังมาครับเดี๋ยวฟังวิเคราะห์บ่ายคร่าวๆเนาะเปิดบ่าย 50819 ครับในบรรดาเลขเหลือ 0 จากตัวเปิดเลขเหลือ เลข0ถึง9เหลือ 3 ตัวเดียวครับเหลือ 3 ตัวเดียวนะครับเหลือ 3 ตัวเดียว บ่ายเนี้ยถามว่ามันจะปิดตามตัวปิดตัวเปิดเช้าไหม เป็นไปได้เพราะอาจสังเกตได้ง่ายเลย ตัวเปิดเช้าของเขา ตัวเปิดเช้าอ่ะ5ไอ้ ท้ายบนล่างของเขามาวันละ1ตัวตลอดมีแค่วันพฤหัสวันเดียวเอ้ยวันพุธวันเดียวที่มาแค่ตัวเดียวนอกนั้นมา2ตัวตลอดครับนอกนั้นมา2ตัวตลอด เมื่อเช้าเปิดที่18542ครับโอกาสบ่ายถ้าเขายังเดินอยู่อ่ะท้าย5ท้าย2ท้าย2ท้าย5เป็นไปได้สูงมากเป็นไปได้สูงมากแต่ตัวผมเองอ่ะ จากสถิติที่ผมจดไว้และสถิติที่ผมบันทึกไว้ที่ผมคิดไว้นะครับ ปิด67ไอ้ปิด0770เนี่ยเขามีความสัมพันธ์กับ16ท้าย1ท้าย6ท้าย6ท้าย1ครับ เขามีความสัมพันธ์กัน6116เนี่ยกับ07สำหรับผมนะที่ผมดูของผมเองที่ผมคิดของผมเองอ่ะ มันมีความสัมพันธ์กันผมก็เลยไม่เอาตัวปิดเช้าไอ้ตัวเปิดเช้าท้าย2ท้าย5เป็นตัวหลักแต่ผมจะเอา6เป็นตัวหลักและผมจะไปบวกกับ ท้าย1ท้าย6กับท้าย2ท้าย5นะครับเข้าใจตรงกันนะบ่ายนี้เด่นสุด6ครับถ้าเลขเหลือ3มาโอ้มันเป็นได้หลายทางมากเอาง่ายๆเลยผมก็เอาง่ายผมเลือกเลขที่ผมรักมาแล้วกันผมจำกัดให้แคบๆลงคือ น่าจะปิดตามตัวเปิดเช้าคือท้าย2ท้าย5หรือไม่ก็ท้าย1ท้าย6ครับนะถ้าท้าย7ท้าย0มาถือว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับท้าย7ท้าย0มาถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับแต่ถ้ามาท้าย1ท้าย6ท้าย2ท้าย8ไอ้ท้าย2ท้าย5ผมว่าธรรมดานะ บ่ายนี้เด่นสุด6ครับ6166ครับ แล้วก็62 65ครับ นะไอ้2คู่นี่2ชุดนี้เป็นชุดที่ชอบนะครับผม แล้วก็32ติดไปครับไม่ใช่ติดไปคือไอ้ชุดนี้ผมไม่จับให้ เพราะว่าผมชอบน้อยกว่าไอ้2ชุดที่ผมจับข้างบนนะ32 82แล้วก็63ถ้า3มาผมก็เลยจับถ้า3มาท้าย2ท้าย2ใช่ไหมผมก็เลยจับเป็น32แต่35ไม่รู้ผมไม่ชอบ <laughs> แต่ถ้ามาท้าย3ท้าย4เลยก็เป็น63 64ผมไอ้3หางที่ผมจับเนี่ยก็คือ เล่นน้อยลงมาหน่อยก็ได้นะครับหรือใครหรือเล่นน้อยลงมาหน่อยสำหรับตัวผมนะถ้าผมเล่นนะแต่ผมไม่ได้เล่น <laughs> 100มา0ครับ100ไม่0ก็5แต่ชอบ0แล้วกัน ถ้าใครไม่สนใจชุดที่เจาะชุดอะไรก็วิ่งรูด6ผมว่าน่ามีน่ามาครับ มโนไว้ก่อนครับ <laughs> อาทิตย์นี้ใส่ทีอาทิตย์นี้วันจันทร์เจาะวันอังคารไม่มา วันพุธเด่นมาวันพฤหัสเด้งบนล่างบ่าย 3บ่าย3บ่ายไม่มาวันพฤหัสแตกตรงเด้งบนล่าง บ่าย7อ๋อ เกินมาเกิน 50% นะครับความที่มันมาเกิน 50% 60% ไปได้ โอเคครับยังไงก็ส่งท้ายขอให้มาแล้วกันเนาะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับ